ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
แอน
เอา
แอนได้สั่น
แอนหน้าเบลนั่นไหม
เอาพระพี่น้องเต้ยพระพี่น้องมวนปนีไอ
ฮ่า ไปใส่
เอาไปพระไปมวนไปซื่นก็เนาะเวลามันหันหัว
มวนหาแม่มันหยังภาษาบ่ได้จ้างว่าหลาดเอา
ที่ผียำกระดองยางมึง
ขอเสียงคนกี่ที่มักมวนเลยค่ะ นะคะปีหน้าหวังว่าสิพ่อกันเนาะ
ค่ะฝากไว้นะ
แต่ว่าตอนนี้หนูเริ่มจะบ่ไหวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะพี่
พักอยู่นี่
พักใส่
อยู่น้ำหมูน้ำพวกนี่จะไหนจะฉีลงบ่ให้ลงนะคะ
ที่
เอาอาจารย์ค่ะ
อืมเริ่มต้น
ตามสคริปต์ไปแล้วค่ะ
เริ่มต้นที่ไทยขอนแก่น
ค่ะไปบ้านฉันสะก่อน
อืมไปใส่
ลงศูนย์จีไม่เนอรถค่ะไปน้ำพองบ้านฉัน
เอาจีจีให้เอฟ
จี
เอาจีเอาจีอาจารย์อาจารย์นักดนตรีผัวหนูลงศูนย์ค่ะพี่
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะฝากหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านสุขุสุขคนแน่แล้วก็ฝากหมอลำอลังการ
โอ้ ยโอ้ย เฮ็ดหาแม่มันหยังกู
โอ้ย
โอ้ยว่าจะพูดไหนเบิ้ง
ไอ้
ว่าไหม
กันล่ะเบิ้ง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 
เบิ่งก่อนนะเอาแม่เย้อีตุนจัดการมัน
พ่อหาพองสิ
อัน
สิร้องเพลงไหนครับผมจัดให้เลยสุเพลงครับ
กูว่าลองกันแล้วกันละ
<laughs> มาหมุนไว้กับของเขาเฮ็ดอีหยัง
หนีมึงอยู่อลังการโจ้พวกกูอยู่เสียงวิหก
แม่
เออ
อยู่อารักการชอบผมเป็นตลกมาอยู่นี่ผมเป็นนักดนตรีครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฉายาดนตรีบอซื้อในวงการ
ขันจักเป็นมือพิณก็จะเป็นอาจารย์ท่องใสทับถนน
เออเออบัดนี้คันคันเป็นมือทำเป็ดเลย
ท่องแพ้ทับค้อนจีนครับ
อย่าเป่าเด้อกูบ่หลอกแม่มันเลย
โอ้ยเศร้าเนี่ยเศร้าเนี่ย แต่งูจงอางมาโคตรสง่ากับตายขึ้นแล้วกับมึงเป่าแบบนี้
ผู้ใดจะร้องเพลงนี่
อ่ะไปไปไปจ้า
โอ้ย มาเบิ่งยากเนาะ
สาวน้ำพองมายืนให้ ในงานใหม่เมืองขอนแก่น
มาบาบมวนเถอะ
ว้า
เออมวนมาบามวนเถอะสะดอง
พ่อแม่ปล่อยมานำแฟน
ถอดเกือบนะ
เข้ามาว่า
ถอดเกือบไปหมอลำเนี่ยพี่
เวทีนี่สามารถ
เออแต่แต่ไม่ยังดูแหละ
เวทีนี่มีอาถรรพ์เนาะ เมื่อคืนกับไม่ไงนูลม
กูเมียนี่
เมื่อนี้กระตุ้นลมบัดนี้เอา
ลูก นี่กูว่าลงกันแล้วกันละบัดนี้
มาเบิ่งยากเลยเนาะ
ใหญ่ มึงอย่าลมได้เกิดเป็นอามาพึกษ์อามาพาดมันนี่กูว่าโจมฉี่โจมเยี่ยวเด้อ
กูก็คิดมาจากสั้นละ
เขามาวางปล่อยไว้
โอ้ยคนเมียมันยังมาเสียงดีแต่พวกเสียงดีปฏิสาวะตายแล้วที่เปลี่ยน
ว่ามีได้ ว่าลำเขา
โอ้ยกูไก่น้ำเสียงเองเลยแล้วเนาะ
เออ แฟนนาวเออ
ไปพี่ไปบะนี่
ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ สู่เขาด้วยวิทยาศักดิ์เด้อ ฝากหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรและหมอลำมาลังการโชว์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกคนทุกคนแล้วก็ขอบพระคุณเสียแอร์นะคะ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณนอกจะสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพียวอร่องช่องใส่เต็มท้องสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพอง บรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาจับกล้องถ่ายเอา ต่อจากนั้นเขามากวางเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นแต่แม่เขาก็บอกสงสารเด้อเขามีการงานอยู่ที่กทม
ไปเลยค่ะพี่ไปเลยค่ะ
ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทือว่าความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทือทั้งพ่อแม่ผู้เสื้อกะบางเนื้อเสือใจ จนบาได้ มาเที่ยวงานไหมความบางตัวเผยใจกับปล่อยเขาล่วงเลิงเขาชมเล่นในโฮเทนแต่หัวคำเขาชมเล่นในโฮเทนแต่หัวคำเถือเขาทำปนปีกันเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนบาได้เวลาดวงตีสามจนถึงยามที่เมื่อนอนเขาว่าจอนมาเอิดมา นั่งจมยุงรุ่งเช้าจนตีห้าดูสีผ้าเช็ดหน้าซ้ำน้ำตาจนเปียกเพลินแฟนของฉันจะมารับตอนกลางคืนพอตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งโมงตรง หรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกเอาไปจอดข้างนอกเครื่องสลับจับบ่ไหว ฉันขี้เกียจเลยลุยแหลกตามเข้าไปหาดูที่ไหนก็บ่มีวี่แววจนหลงห้องสาวจงอางคนซาจนหลงห้องสาวน้ำห้องคนซาน้ำตะไหลอาบหน้ากับของข้าผู้บ่าวรวยให้สิช่วยมาออกค่าโดยสารสาวจงอางมางานล่วงนั้นเลยไปไอ้ไทยกลุ่มก็สุมกันดอกมาโฮมาน้ำแฟนผู้โกก็โสทิมไปสับแมวเห็นหงแล้วน้ำห้องอยู่ทางใดเอาคนพินงานใหม่ ก้อมยายไปเมื่อบานเออ เครื่องดื่มมีนะคะทางด้านโน้นนะคะ
เอามาสาวใจยิน
ให้น้องตุ้นเขียงหมูหรอก
เป็นเธอ
นุ่งกางเกงยีนจนว่าเห็นตอนซึ่งเปลี่ยนออกมาเป็นคอส่วนบนกระส่วนจูนพูนส่วนล่างสะบัดนูนมาหน้าส่วนทะเลทองกางเกงยินจนเป็นคออาจจะเห็นแต่แล้วมองความหลอนดอกมาใจ ยี่ห้อเอียงเด้น้องลาบอกไอ้เถิดหนาสิซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วให้ก็วัดขนาดมันสิจากกี่บาทสิซื้อให้หันไว้ อยู่ที่ไหน
วง ในก็รู้ได้ตลอดสวง
ถ้าเป็นห่วงเป็นห่วงและตาพวง
ใจเป็นยินไปซุนคิงนอนในห้อง ในห้องมีคนซ้อมแล้วไปงามได้ไงจังสีมีแล้วไปนอน
เย้
ส่วนบ่อตัวนุ่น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 จุ่มปุ่มปานซุ่มงุ้มเห็นตาบ่มีกางเกงยีนสีซ้ำไหนเด้นอ
บางเดบางสาวใส่เยียนไอ้บ่ได้อ่านกินแต่สิ่งมันล่อตาบ่ดูกะสิว่าตายซา แม่นบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชและยั่วยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาไอ้มันเห็นบ่
เป็นบุงเต็น บุงเต็นละตาแดงตาซาจะบ่ยันดอกลาสมาทาใส่ใจ ย้ำโยกยาย โยกยายเบียดแป้งเห็นชัดใจมันขัดในสวงอยากว่างานำนองอยากได้เด้อยากไปนอนในห้อง โอ้ยในห้องเห็นแฟนหลวงอ่อนอยากสุดเหนืออ่อนนอนลงให้ดึกยืด ยืดถอดแล้ว ถอดแล้วก็งำดังจังร่างฮักจนฟังในตา มักสาวใส่เย็นเด้อ บ่ต้องเอาลองเพลงมาจบอ่ะนะ น้องคะ
บางเดบางสาวใส่เย็นไอ้บ่ได้อาจกินแต่สิ่งมันล่อตาบ่ดูกะสิว่าตายซา แม่นบ่อยากกะสิว่าลวงตา เสโชและยั่วยวนอุราห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตาไอ้มันเห็นบ่ กุ้งเต้น กุ้งเต้นละตาแดงตาฟ้ากับบ่ยานดอกลาสังมาท่าใส่ชายย้ำโยกง่าย ยกง่ายกระเบียดเป็นเห็นชัดจนมันกัดในสวงสุดพวกหาแต่หน้าน้องๆอยากได้เดอยากได้นอนในห้อง โอ้ยในห้องเป็นคนคอนกวางบอนอยากสุดเนื้อร้อนตอนเรื่องไหนดื่มกินนี้ถอดแล้วถอดแล้วคงน้ำดังเห็นชัด
ในตา มักสาว
แต่ยินดี
อาป้อนใส่ก่อนลองก่อนล่ำพี่น้องมาเนี่ย
เจ้า ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวดังๆเลยจ้า
ใกล้กับนกพ้นสวัสดีพี่น้องเด้อ น้องคะ
อาจารย์เสีย
น้องไทย
ท้องฟ้าจำดาวแสมใสใส คิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็นคิดอยากเจอโอเคแล้วพี่แม่ข้างนั่งคุยกัน ลมเย็นเย็นคงหายตรง เปิดวงคง ใต้แสงจันทร์เสียงเบาๆสมจำนั้น ดังสวรรค์ฝันจงส่งมา ตาตะจงมองดาวกันเทืองตาตะจงมองดาวกันเทืองยืนโยฟ้าสูงสุดแข็งหลายแต่ว่าไอ้สังมากันเด้อสิ่งเดียวเจอคือจิตใจมีถูกว่าอยากฟังมาพอมองท้องฟ้าคือไหนเงาเงาแห้งยันเห็นแต่เจ้าบ่ได้เบาสูงฟัง ด้วยใจหวังฟ้าผู้แรกเลยสุดท้าย หักเจ้าอะไร
แม่พลอย
จนบ่คิดบ่บัง
แม่พลอย
อย่ามีทุกข์ที่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดใดว่าอยากไปอวดคนดี โอ้บ่นอว่าใจคิดทอดเจ้าไปเลือดจืดเจ้าไอ้แบกทุกข์แล้วมีผู้นี่ละสี่หนูมาขึ้นเมื่อคิดมายากมาโอกาสมี
อ้าว
เจอหน้าคนดีจะบอกว่าเอาเลย อันนี้ผัวหนูนะพี่ผัวหนูค่ะ
ขอบคุณน้องไทยจิตราฟ้าหงเหิน น้องไทยอลังการโชว์
ด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้าย หักผู้ไรจนบ่ผิดบ่บังอย่ามีทุกข์ที่อยากเล่าให้ฟังสิ่งใดคิดใดหวังอยากไปอวดคนดี หัวบ่นอว่าใจเก็บทอดเจ้าไปเลือดยืดเอาไอ้แบกทุกทวี เพียงคิดไว้หากว่าโอกาสมีเจอหน้าคนนี้จะบอกความในใจเห็นไผก็บ่คือเห็นเจ้าเห็นไผก็บ่คือเห็นเจ้า ต้องเอาเป็นมันเป็นแกนห่วงแหนคิดว่าจะน่าสิเบอว่าอยู่ผู้เดียวเกี่ยวสาวอื่นใจใหญ่บ่น้ำทำไมก็ไม่หักเจ้าเงาเงาซึมซึมคิดถึงเดคิดถึงเด เจ้าค่ะ
ขอบใจน้องไทย
โอเคเลยพี่ ช่วยด้วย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 
ค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านกันแล้วกันนะคะที่มานั่งอยู่ล้านเปิดงานดีแล้วก็ขอบพระคุณ
นะคะ
รางวัลนำใจจากแม่ต้อยแล้วก็แม่พลอยนะคะขอให้แม่ทั้งสองสุขภาพแข็งแรงรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วกับพระเอกไทยกฤษดาบาลมาลังการโชว์แล้วกับคุณพี่คนนี้อีกเป็นผู้ใดเนี่ยเนาะ
โอชา ค่ะ ค่ะโอ
เปิดทุกค้นบอกค่ะพี่
พอดูคนสาธุเด้อผู้ใดเอามาให้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปใช้มาใช้ให้ตลอด
ขอบพระคุณ
เอาถ้าพวกบ่ให้เฮ็ดจังไดบัดนี้
ปลอดภัยเด้อ รักษาตนรักษาตัวเจ้าของเอารถไปใช้มาใช้กระได
เอา
ขอบคุณขอบพระคุณ
เพิ่นก็มานั่งเบิ่งคือเก่าแหม
ขอบพระคุณแม่
รับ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 อีปอบ
รับแล้วรับแล้ว
โอ้
เอาที
ยขอบคุณเนาะครับพี่ขา
กูควันขอบคุณค่ะ
อันนี้คือแม่ฮักแม่ฮักน้องแบงลิงดังดังแหลม
โอ้พี่ขาขอบคุณค่ะพี่ขา
ขอบคุณน้องนะ
เอ้ยงามแล้วบ่แล้ว
จังได
แจกทิปอีก
อ๋อ
อืม
แต่แต่ว่ามึงนั่นแหม
อันอยากถามพี่น้องผู้นางฟังนี่เนาะค่ะ
วางใด
ว่าอยากงามคือเพิ่นในบ่ มากี่ขี้ตากี่ขี้เนี่ยแท้
เอา ก็ธรรมดาแล้วเนาะ
อาเบิงกูจะไปทักพี่น้องกู
ยับไปแม่ยับไป
ไป
เถอะมานี่เถอะมานี่
ยับไป เออแบ่งเคืองกันดีดี
เอาพุทธเศร้าบาทกับว่าตายทิมดอ เบิ่งกับเบิ่งฟรีพอแห้งแล้วแม่มื้อนี้ปกติสิเลิกหกทุ่มแมันบ่
เออแม่นค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่เลิกหกทุ่มก็แล้วกันละ
สิเลิกย่ำใดล่ะพี่
วันนี้เราจะเลิกห้าทุ่มห้าสิบห้าค่ะ
มึงจงไปหยังหาหน้าที่
ไม่งั้นจกกี่ดีละบาทเนี่ยโอ้ย
ฮะ
มึงจงไปหยัง
กันหุ่น
หาหน้าที่กับจงไว้เจ้าหน้าที่เก็บขยะตัว
เอาขอบพระคุณทุกท่านกันแล้วกัน
เอาบ่กล้าให้อีหลีตียี่สิบบาทนั่นน่ะ
ไปลงไปเอาแบบพี่
เอาคือสิ ปวดพ่อเท
มึงอย่ามาโดดอีกหนึ่งสองสามเอ้ยสุด โอ้ยเนาะเอามาเด้อ
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันค่ะ หวังว่าสิบ่ตายง่ายเนาะแม่เนาะเฮาเนาะ
แม่คะแม่คะ ให้แต่สองอีบ่ค่ะหาอีอยู่ทั้งนี้บ่ให้ค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ บ่ให้อีกตีให้ผู้เดียวนี่ตีโอ้พูนพูนพูน ขอโทษแล้วแม่เด้อ
เอา
ที่ความที่ไอนะคะ
เร็ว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 ฝ่าฝ่าเด้อเวลาหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
เป็นหยังเลิกจังมง
เวลาหน่อยเลิกหาทุ่ม
เอาเลิกแม่มึง
เอาจังซี่เอาจังซี่ มูตู้เจ้าทรงเขาโซ่ต่อไปรถมูตู้ข่อยสิย่างเอาเงินอยู่นี่แหละ
เออโอเคเอาไม่มาเอาไม่มา
บูไปหาเพิ่นสู้อาบน้ำไปบ้านถอกกูถามดู
อาจจะไหนเบื้องหน้าแต่ละอีไว้มาแต่ขอกไก่
เอาขอบคุณพี่น้องที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจขอบคุณเสียเอ๋มันนี่ฟาร์มขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นทุกๆท่านฝากผลงานหมอลำอลังการโชว์หมอลำปีแรกราคาจับต้องได้พี่น้องติดต่อไปทางผู้จัดการหมอลำอลังการโชว์ได้นอนสาวจงอ่างเนาะ
แมนค่ะ
แล้วก็หมอลำเสียงที่หกปีที่หกตอนนี้วงใหญ่ของแต่ละคณะกำลังซ้อมกันอย่างหนัก
โอ้เดี๋ยวนี้เข้มข้นบางอย่างคักเลยลงชารายละเอียดแต่ละหมองแต่ละบอลมองตัดชุดกับอลังการนะคะขนนกเขาสั่งไม่เพราะฉะนั้นพี่น้องจะได้เห็นในฤดูกาลนี้ใน
นะคะ
สั่งบ่สั่งว่าหน่อยผมนี่จงอ่าง
ฤดูกาล ค่ะ
สั่งมาสามพันเซนพุ่นปอง
แมนค่ะฤดูกาลที่จะถึงนี่รับรองว่าอลังการสมซื่อแล้วก็รับรองว่าเสียงมีหกนกพงศกรป้อเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังกันแล้วกันนะคะ
แมนค่ะฝากไปได้ออกบอกออมใจพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นและพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลทุกท่านค่ะสำหรับคำขึ้นนี่ทีมตลกก็ขอกล่าวคำว่าลาตรีสวัสดิ์ค่ะ
ขอบคุณค่
พี่น้อง
ครับ
ะ